ผลงานและกิจกรรมที่โดดเด่นของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ปีงบประมาณ 2563 1. พัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เป็นการจัดการพื้นที่ให้เหมาะสม ผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้าน สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่นั้นๆ โดยยึดแนวทางทำเกษตรอินทรีย์ และการสร้างชีวิตที่ยั่งยืน โดยมีมนุษย์เป็นส่วนส่งเสริมให้ประสบผลสำเร็จอย่างเป็นระบบ จังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินการโครงการโคกหนองนาโมเดลต้นแบบจำนวน 2 จุด ได้แก่ ชุมชนบ้านวังอ้อ อำเภอเขื่องใน และศูนย์เรียนรู้ทุนชุมชนท่าช้าง หรือศูนย์สารภี อำเภอสว่างวีระวงศ์ ซึ่งจัดเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบเพื่อขยายผลโครงการในปีพ.ศ. 2564 แก่ผู้ที่สนใจเข้าศึกษาดูงานด้วย 2. โครงการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตผู้มีรายได้น้อย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม กิจกรรมพัฒนาอาชีพและรายได้ของคนยากจน ประจำปี 2563 โดยมีเป้าหมายได้แก่ หมู่บ้านครัวเรือนที่ไม่ผ่านเกณฑ์รายได้เฉลี่ย รายละ 38,000 บาทต่อปี ที่สามารถพัฒนาได้ หรือครัวเรือนที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานี มีครัวเรือนเป้าหมายตามโครงการ 510 ครัวเรือน จาก 21 อำเภอ 34 หมู่บ้าน มีทีมปฏิบัติการแก้ไขปัญหาความยากจนระดับจังหวัด และระดับอำเภอ เป็นแกนหลักสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรม นอกจากนี้ นายสฤษดิ์ วิฑูรย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ยังมีนโยบายให้ดำเนินโครงการครัวเรือนพ้นจน คนอุบลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยใช้งบประมาณของหน่วยงานเจ้าภาพหลัก 20 หน่วยงาน ให้การช่วยเหลือสนับสนุนครัวเรือนยากจนให้มีคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เป็นการบูรณาการความช่วยเหลือในเชิงพื้นที่ให้ครอบคลุมในทุกมิติ 3. โครงการแผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร นายสฤษดิ์ วิฑูรย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติ จากพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะผู้ดำเนินกิจกรรมปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่จังหวัดครบ 100% เป็นอันดับที่ 4 ของประเทศ โดยกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชน ขับเคลื่อนโครงการในระยะที่ 1 ดำเนินการระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน 2563 มีครัวเรือนเป้าหมายทั่วประเทศทั้งสิ้น 12.9 ล้านครัวเรือน และเป็นที่น่ายินดียิ่งว่ามีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ร่วมปลูกผักสวนครัวถึง 12,601,491 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 7.11 4. โครงการยกระดับผ้าทออีสานสู่สากล กิจกรรม ยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์กลุ่มแปรรูปผ้าฝ้าย ผ้าขาวม้าไทยสู่สากล สืบเนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2563 เรื่องมาตรการการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย ซึ่งได้เสนอให้คนไทยทุกภาคส่วน สวมใส่ผ้าไทยอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 วัน จังหวัดอุบลราชธานีจึงได้บูรณาการสานต่อจนเกิดโครงการยกระดับผ้าทออีสานสู่สากล กิจกรรม ยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์กลุ่มแปรรูปผ้าฝ้าย ผ้าขาวม้าไทยสู่สากล เพื่อยกระดับคุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขัน เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ภายในท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน ในรูปแบบประชารัฐ ภายใต้แนวคิดวิสาหกิจเพื่อสังคม 5. โครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาดประจำปี 2563 ในปีงบประมาณ 2563 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติหน่วยงานพัฒนาชุมชนใสสะอาดต้นแบบจากกรมการพัฒนาชุมชน โดยนายคมกฤษจินชนะ พัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี เข้ารับโล่รางวัลจากอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2563 ณ โรงแรมอิงธารรีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก โดยรางวัลเชิดชูเกียรติหน่วยงานพัฒนาชุมชนใสสะอาดต้นแบบ เป็นรางวัลที่มอบให้แก่หน่วยงานในสังกัดกรมการพัฒนาชุมชน ที่มีผลการดำเนินงานตามโครงการตามหลักเกณฑ์ 5 มิติประกอบด้วย ด้านบทบาทผู้บริหารและความพยายามริเริ่มของหน่วยงานในการสร้างความโปร่งใส ด้านการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร ด้านการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ด้านการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม จรรยาราชการ และด้านสภาพแวดล้อมในสถานที่ทำงาน